โอเค สวัสดีครับ พอดีพัดลมที่ด้านหน้าเคสของผมนะครับ ตัวนี้นะครับ มันเสียนะฮะ ตัวนี้ นะครับ อ่า ตัวนี้มันเสียนะครับ ซึ่งผมได้ถอดออกมาแล้วนะครับ คือเดิมเนี่ยมันจะมีน็อตยึดอยู่อย่างนี้ น็อตยึดอย่างนี้ อ่า นะครับ สองตัวอย่างนี้นะครับ ยึดตามรูตัวนี้นะครับ ผมก็ไขน็อตออกนะครับ แล้วก็จะมีสายเส้นนี้นะครับ ซึ่งเป็นสาย power ของเจ้าตัวพัดลมเดิมเนี่ย มันเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปที่ตัวเมนบอร์ดนะครับ นะครับ เดิมมันจะเสียบอยู่ตรงตรงนี้ครับ ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้นะครับ ตรงที่นิ้วชี้ผมเนี่ยครับ มันจะเขียนว่าแฟนหนึ่งนะฮะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเมนบอร์ดแต่ละรุ่นนะครับ แต่ว่ามันก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับ จะให้ดูสายนะครับ มันเสียบอยู่กับช่องนี้นะครับ ผมก็ดึงมันออกมานะครับ ตัวนี้นี่เป็นพัดลมตัวเก่านะครับ ทีนี้ผมซื้อพัดลมตัวใหม่มานะครับ เพราะตัวเดิมมันไม่หมุนละ อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ซื้อมาจากอ่า Lazada นะครับตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวผมเข้าเว็บให้ดู นี่ครับ ผมซื้อพัดลมตัวนี้มานะครับ เป็นพัดลมระบายความร้อนนะครับ Fan Case พัดลมขนาด 12CM นะครับ อันนี้มันหนึ่งร้อยบาทนะครับ พอดีผมได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยเหลือ เก้าสิบบาทนะครับ ทีนี้ เจ้าหัวไฟนะครับ มันเป็นแบบนี้ครับ นะครับ ซึ่งต่อเข้ากับสายไฟที่มาจาก power supply ได้โดยตรงนะครับ หัวแบบนี้นะครับ ส่วนเจ้าหัวแบบเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ตัวเก่านะครับ ผมต่อเข้ากับ ตัวเมนบอร์ดนะครับ ตัวนี้ที่ผมชี้ให้ดูตอนแรกนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้มันจะดีตรงที่ว่ามันสามารถที่จะควบคุมความเร็วรอบของพัดลมได้ด้วยนะครับ สมมุติว่า เครื่องเราเนี่ยมันเซ็นเซอร์มันวัดว่าอุณหภูมิมันร้อนจัดนะครับ เจ้าตัวพัดลมเนี่ยมันก็จะหมุนเร็วขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าเกิด อุณหภูมิมันต่ำลงมันก็จะปรับรอบให้มันหมุนช้าลงนะครับ นะครับ ทีนี้นะครับ สายที่เราจะ เอามาต่อกับสายไฟของตัวพัดลมตัวนี้นะครับ มันจะมาจาก power supply นะครับก็คือตัวนี้ ครับตัวนี้คือ power supply นะครับ จี เอส หกพัน ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีสายงอกมาตัวนี้นะครับ สายเส้นตัวนี้ สายเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา ครับสายของพัดลมเนี่ยครับ เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ มันเสียบพอดีกันเลย อย่างนี้นะครับ นี่เดี๋ยวพัดลมจะหมุนนะ เดี๋ยวผมลองเสียบดูก่อนนะ อึ๊บ อ่าหมุนละพัดลมหมุนแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวเราทีนี้เรามาดูว่ามันเป่าลมไปทางด้านไหนนะครับนะครับ เดี๋ยวเราเอามือไปอ่างดูโอเคครับ มันดูดเข้าฝั่งนี้นะครับ แล้วก็เป่า ออกมาที่ฝั่งนี้นะครับ เป่าไปนะครับ ทีนี้เวลาที่ผมติดตั้งผมก็จะติดตั้งอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ลมเนี่ยมันเป่าไปที่ตัวฮาร์ดดิสก์พวกนี้นะครับ สังเกตว่าผมจะมีฮาร์ดดิสก์ตัวนี้อยู่ประมาณห้าตัวนะครับ ก็จะให้ลมเนี่ยมันเป่าเข้าไปหาฮาร์ดดิสก์พวกนี้นะครับ โอเคนะฮะ อ่า อ่า โอเค งั้นเดี๋ยวผมถอดสายไฟออกก่อน โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไขน็อตนะครับยึด เจ้าพัดลมตัวนี้อย่างนี้ ยึดอย่างนี้ จึ๊บโอเคจะยึดอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมบอกก่อนว่าเคสเปิดยังไงนะฮะ บางท่านไม่รู้ว่าฝาข้างหน้ามันเปิดยังไงนะ คือเดิมเนี่ยฝามันปิดอยู่อย่างนี้ จริงๆมันมันแค่แกะมันเดี๋ยวก็หลุดนะครับเพราะว่ามันใช้ตรง ตรงนี้มันจะมีสลักอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับแค่ดันเข้าไปนะครับ นะแค่ดันเข้าไปปุ๊บมันก็จะเข้าไปในช่องนี้เลยนะครับ ไม่ต้องมีไขน็อตอะไรทั้งนั้นนะครับ ผม ปิดเข้าไปให้ดู นะครับ สลักเนี้ยกด เนี่ยครับแค่นี้ ด้านล่างก็เหมือนกันนะครับ เนี่ย อันนี้คือตอน ตอนปิดเข้าไปนะครับ นะฮะ ประมาณเท่านี้นะครับเวลาเปิดก็เหมือนเดิมครับ ก็แกะออกมาได้เลยนะครับ นี่ฮะ ไม่ต้องมีไขน็อตอะไรนะครับ ถ้าเคสรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบนี้ แค่นี้เองนะครับ ก็เอาตัวสายนี้นะครับแหย่เข้าไปในช่องข้างล่างก่อนนะครับเพราะมันจะมีรูลอดอยู่ ตัวนี้นะครับก็ลอดลอดเข้าไปก่อน โอเค ลอดละวันนี้ก็ เข้าไปอย่างนี้ โอเค ครับเดี๋ยวผมก็จะเอาน็อตนะครับไขเข้าไปนะครับจึ๊บ ครับแหย่ให้มันทะลุมาแล้วก็ เข้าตรงรูนี้ โอเคเข้าแล้ว เดี๋ยวขอหมุนนิดหนึ่ง โอเคครับตอนนี้นะครับ ให้ดูครับว่าน็อตที่ผมใส่นะครับมันแบบนี้นะครับมันทะลุมาอีกฝั่งอย่างนี้นะครับ ประเด็นนี้ผมไปซื้อมาจากโฮมโปรนะครับน็อตตัวนี้อาจจะให้ความยาวของน็อตเนี่ยมันสั้นกว่านี้นิดนึงก็ได้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันทะลุมาชนตัวฮาร์ดดิสก์ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับทีนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง อ่าเสียบนะครับเสียบเจ้าตัว power นะครับของตัวพัดลมระบายความร้อนตัวนี้นะครับ เสียบเข้ากับตัว สายไฟที่มาจาก power supply นะครับ เอาตัวนี้นะครับเสียบเข้าไปนะฮะตัวนี้ อันนี้ตัวเมียนะครับกับตัวผู้ครับสวมพอดีกัน อึ๊บ อย่าง โอเค เข้าละแต่เข้าไม่สนิทโอเคนะก็จะเห็นว่า ตอนนี้นะครับพัดลมมันหมุนละ โอเคมันดูดตัวนี้นะครับแล้วก็เป่าเข้าไปที่ตัวฮาร์ดดิสก์ตัวนี้นะนะครับฮาร์ดดิสก์พวกนี้มันจะได้เย็นขึ้นนะครับมันนะครับเดี๋ยวเรามาดูอุณหภูมิเวลาที่พัดลมตัวนี้นะครับมันเป่าใส่ตัวฮาร์ดดิสก์พวกนี้นะครับ อ่าครับดูที่หน้าจอนะครับ สังเกตนะครับดูตัวนี้นะครับนี่ นี่คืออุณหภูมิฮาร์ดดิสก์ทั้งกี่ลูกนะหนึ่ง สอง สาม สี่ลูกนะครับดูนะครับว่าอุณหภูมิมันลดลงหรือเปล่านะครับตอนนี้ ห้าสิบเอ็ดองศาห้าสิบเจ็ด ห้าสิบห้านะครับ อ่านี่มัน real time หรือเปล่าเดี๋ยวก่อนนะมันมี refresh หรือเปล่า ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบหกนะฮะอ่านี่ครับลดค่อยๆลดลงแล้วนะครับอุณหภูมินะฮะ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบหกนั่นเองห้าสิบสี่แล้วนะครับลดลงไปอย่างละองศาแล้วตอนนี้ นะครับ อันนี้เป็นของ Seagate นะครับตัวนี้อันนี้ของ อ่า ดับเบิลยู ดี Black นะน่าจะเป็น Black นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Green หรือเปล่า ไม่แน่ใจ นะครับ นะครับ อ่าตัวนี้ลดลงแล้วนะครับลดลงไปหนึ่งองศาแล้วนะครับตัวของ Seagate นะครับนี่ทีนี้มันจะถ้าเกิดถ้าเกิดพัดลมหน้าเคสของเราที่ระบายความร้อนเนี่ยมันมันเสียนะครับอุณหภูมิของฮาร์ดดิสก์พวกนี้มันจะสูงครับพอมันสูงเนี่ยมันก็จะเสียเร็วนะครับเพราะว่าความร้อนนะครับความร้อนมันจะทำให้พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันมันเจ๊งไวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพัดลมใครเสียนะครับแนะนำให้ไปซื้อมาเปลี่ยนนะครับอย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับเพราะว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยว มีปัญหาแน่นอนครับอนาคตนะครับเพราะการระบายความร้อนเนี่ยมันจะช่วยยืดอายุของพวก ฮาร์ดดิสก์พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ได้นะครับนี่นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับก็ หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาประกอบกลับเลยนะฮะตัวนี้ก็คงใช้ได้แล้วนะครับก็ปิดฝาเข้าไปนะฮะ ผมก็ปิดฝาเข้าไปตรงๆเลย โอ้ยโอ้ยอ๋อเดี๋ยวก่อนนะพอดีสายมันเสียบไม่แน่นนะแหมนี้มันเสียบไม่ค่อยแน่น เดี๋ยว นี่แล้วกัน โอเคอันนี้แน่นละ อ่าโอเคนี่เข้าแน่นแล้วนะพัดลมหมุนละ หมุนดีแล้วตอนนี้ นี่ครับมันจะมีสลักมันอยู่ กึบด้านบนก็เหมือนกันก็กดเข้าไปเลย โอเคนะครับ ด้านบนก็เหมือนกัน นะครับกดลงไปตรงๆไม่มีอะไรเลยเนี่ย โอเคนะครับไล่ให้มันเรียบร้อยนะครับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาปิดฝาด้านข้างนะครับ โอเคเรียบร้อยได้แล้วนะบล็อกมัน อ่ะ แค่นี้เองนะครับ ก็ทำประมาณนี้นะครับ ครับก็ลองดูอุณหภูมินะครับว่ามัน ลดลงแค่ไหนตอนนี้มันลดลงไปอีกแล้วนะครับตอนนี้ ครับก็หวังว่าจะเป็นแนวทางนะครับในการเปลี่ยนพัดลมหน้าเคสนะครับที่มันหยุดหมุนหรือว่าที่มันเสียไปแล้วนะครับ โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ